ส่งงานครับ CRV Gen 5 เครื่อง 2.4 นะฮะ คันนี้เข้ามาจัดโปร 1,500 ตั้งวาล์วนะครับ แล้วก็ remap ด้วยอีก 4,500 นะฮะ สำหรับรุ่นนี้รับอยู่ 4,500 นะครับ มาก็คันนี้เดิมสนิทนะครับ ไมล์น้อยอยู่ 80,000 กว่า นะครับ ก็จัดการให้เต็มระบบฮะปลดลิ้นหลีปลดอะไรครบทุกอย่าง คันเร่งตอบสนองไวขึ้น เบาขึ้น ขับไม่เหนื่อยแบบเดิมนะฮะ เดี๋ยวมาดูว่าวิ่งยังไง จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ AFI Band ตัวจากส่วนผสมน้ำมันกาอากาศนะครับ ใส่เบนซินใส่แก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ speed test นะฮะ เปิดแอร์เกียร์ดีโหลดจริงทุกอย่างครับ CRV Gen 5 2.4 นะครับ เดิมสนิททุกอย่าง น้ำมันโซฮอล์95 ครับ ลิ้นไม่ดีแล้วด้วยนะครับ รอบมาไวขึ้นชัดเจน โอเค ส่งงานครับ ขอบคุณครับ